วันนี้จะขึ้นนู่น กระเช้า ได้ใส่หมวกแล้ว แต่ลืมถุงมือ เอามาอยู่ในกระเป๋า เมื่อกี้รีบ ตื่นขึ้นมาก็ถึงซะแล้ว นอนคอพับคอเบี่ยงมาบนรถประมาณกี่กิโลนะลูกแก้ว
จากนู่นนะหนูดูจากหน้าจอเขาประมาณสี่สิบโล
สี่สิบโล จาก จากโรงแรมมานะสี่สิบกิโลเรามาถึงนี่เพื่อที่จะขึ้นไปดู เห็นน้ำแข็งนะมีน้ำแข็งของจริงแต่มันละลายแล้วถ้าเกิดมีอ่ะ น้ำแข็งตอนหิมะลงอ่ะเขาจะพาเล่น สกีแต่พี่เอคงคงบ่ายอันนี้ขึ้นขึ้นไปได้ขึ้นกระเช้า น่าจะขึ้นได้นะ โอ้ย
นี่ไงถึงแล้วเขาบอกเลยรอ
พูดไปตั้งนานไม่ได้กดกล้องค่ะ
อ๋อ
โอ้ยชีวิต อ่ะเอาใหม่สิ
ต้องใช้มุกเดิมด้วยไหมคะ
<laughs> ลืมแล้วค่ะบทเมื่อกี้ ลืมบทละ โอ้ย อ่ะข้างบนยังมีให้เห็นอยู่นะยังมีให้เห็นอยู่
ไม่ได้
ยังมีคนเล่นสกีค่ะ
ลองซูมเข้าไป
<laughs> ลองซูมเข้าไป
ยี่ Come on! Come on baby แล้วก็นั่ง
เขาไม่กลัวนะ
อืมมีอะไร
ถ้ามีใบไม้กับมีหิมะเอ้ยกับมีดอกอ่ะมันจะสวยแต่ตอนนี้ดอกกำลังเล็ก little little ซากุระ
จิตจิตหนึ่ง
กำลังกำลังเป็น baby อยู่
อืม
นี่เขาต้องเอากล้องหน้าเราจะ การหมุนของ กระเช้าเขาใช้ฟันเฟืองหมุนข้างบน ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปดู หิมะ เอ้ยเจอเขาแล้วมาไม่เสียเที่ยวหรอก แต่เรามันรู้สึกวิงวิงกดกาแฟก็ไม่ได้กินกาแฟกดได้โอวัลติน เป็นไง
มามา
เป็นไงอ้า ได้จับแล้ว อุ้ย เราไม่กล้าเดินลงไปเหรอมันจะเปียกไหมเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อรองเท้า กันน้ำแข็ง อุ้ยเดินได้เดินได้
ไปสิ
เราไม่ได้ใส่เราไม่รู้ว่าเราจะมาหิมะแบบนี้ไงว้ายแม่หลวงเราก็เลยไม่ได้ ซื้อรองเท้าแบบว่า กันหิมะเอาแล้วกล้องล่ะกล้องล่ะ <laughs> ถ่ายให้ถ่ายให้เอาเพื่อนข้างหลังถ่ายรูปให้ ข้างหลังถ่ายรูปเราก็ถ่ายตัวเองอุ้ยแม่ แต่เขาจะเป็น <laughs> นี่ทำ snowman ด้วย อุ้ยน้ำแข็งนะจริงๆนะเนี่ย นั่งลงก่อนแล้วจะจับให้ดู เป็นก้อนๆนะ ของจริงนี่ มันเย็นนะไม่บัวไม่บุญ นี่ ของจริง
ท่านดับแข่งชีบ้าหมด
อ้าย
อุ้ย ระวังนะ
<laughs> ระวังนะ แล้วเราก็จะเดิน เราเอาไม้เซลฟี่มาแต่ไม่ได้เอามา ขึ้นไปสูงๆก็มีนะ ของจริง รองเท้าเปียก น่าวะโอ้
เอาอีกแป๊บนึงนะ
มีผู้ชายคนหนึ่ง
โอเค
ตัวเล็กๆเดินขึ้นไปนู่น
เอาละหนึ่งสอง แป๊บนึงนะเออฝั่งนี้ขาวกว่าเออโอเคมา หนึ่งสองสาม
ส่วนผู้หญิงสองคนนี้ก็นั่งเล่นหิมะ
สาม
คิดว่ามันดีได้ไง ไม่ตกหลุมเหมือนเราอะ
มาไม่ใช่หัวพี่ลูก
อ่ะ ขึ้นไปเก็บอะไรข้างบนลูก อ้าว ปีนเก่งซะด้วย อ่ะ ท้าใหม่ท้าใหม่ กระโดดได้ไหม <laughs> อ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
โอเค เอาแม่ทางนี้หน่อย
ไม่ได้จะไปพี่เอ๋ อย่าพึ่งนะลมหิมะแม็กให้มันดีๆก่อน เดี๋ยวแม็กมันปาลงมา
ไปไหนมาคะคุณ
เออไม่ถึงไม่ถึง
ขึ้นมาถึงข้างบนอะเหนื่อยอะวะ <laughs> เขาบอกเหนื่อยอะ